ได้ไปหัวหน้า
โอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้ยเสียงมาหอด เสียงว่า
โอ้ยได้ยินเสียงเอื่อยบ่ได้เลยไหม
เดอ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 
ว้ามีลูกข้อพร้อมเป็นได มีลูกเอื้อนลูกข้ออีกต่างหาก
เกินไป โดโดโด
คักบ่ อะได้เวลาไปหาน้องๆแล้วครับพี่น้อง ไป
เฮ้เฮ้โยโอ้โอ้
ได้เวลาไปหาน้องๆพาน้องๆเข้าคอกแล้ว
โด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  โอ้ยได้ใจสาธุเด้อ
ลบลบลบ แม่มาน้ำละพุ่น
เปิดผ้าดัง เห็นแฟนนางหน้าเวที
เอ้า โอ้ ตื่นเลยตัวนี้ว่าแต่ไอ มีคนมาหาไปเหรอดิ
เว้ยล็อกรถไว้
บ่นอนในรถบ่โอ้ว่าแต่ไปนอนรีสอร์ท
สตาร์ทรถนอน
ว่าแต่นอนรีสอร์ทริมสระ
แล้วก็ล็อกเลยแบบนี้มานอนเฝ้า
ล็อก ล็อกรถเลย <laughs> อย่าเนียง เอามานำเลยพี่น้อง สองท้องมานำแล้วไป ไปเลยไปเลย ไปไป มา อ่ะ กินของเจ้าของเมื่อไหร่มาแย่งของเขาอีก มันน่ะ อ่ะ กินน้ำกินน้ำเขาจะกินน้ำเขาบ่ได้มาแย่ง อืม เบิ่งเบิ่งกินไปแต่แสบขนาดน้ำเบิ่งดูดจุ๊บดูดจุ๊บ โอ้แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอากล้องกระต่ายนะครับมาไว้หม่องนี้ เสียกล้องกระต่ายมาไว้หม่องนี้ครับ ข้างๆเนี่ย แล้วก็ ไอ้เบิง สิมุ่งตองมาอีกบ่จากแผ่นหนึ่งนะครับสังกะสี ถ้ามุ่งตองมาจากแผ่นหนึ่งก็ พอดีนะครับ แต่ว่าถ้าแม่นเฮาบ่มุ่งเฮาก็ มันก็ได้อยู่ดอก แต่เวลาถ้าฝนสาดมาทางนี้เฮาก็หาหยังมาปิดเอานะครับ นี่ เอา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 พี่โดเอาพี่โดพี่โด พี่โดพี่โด หยอกกันกับ ครูขาเพิ่นแล้ว ตอนนี้ ไอ้ บ้านประตูเอาบัง บังแดดนะครับ บังแดดให้คอมแอร์นะครับ พัดลมแอร์นะครับเนี่ย เพราะว่า บ่ได้ปิดบ่ได้ปิดทางลมออกเลยครับ บังแดดให้ ให้พัดลมแอร์นะครับ พัดลมมันเป่าลมออกได้นะครับ เดี๋ยวมาให้อาหารน้อง ทองขาว ทองขาวลูก ทองขาวลูก อยู่ไหนเนาะทองขาว ใช่ล่ะ อาจ๊ะ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ มีงอนมีงอน มีงอนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้กินเลย แฮ่ แฮ่นิ่งเลยแฮ่ นิ่งเลยพี่น้อง ไม่ยอมมากินเลย เนี่ยอิ่มหยังมานะ ไปอิ่มหยังมาเนี่ย หืม งอนเหรอ งอนเหรองอนไม่กินเลย ถ้างอนไม่กินเลยไม่ต้องกิน มาเลยมา มาเนี่ย เนี่ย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  งอนพี่น้องบ่ยอมมากินนะ หรือว่ามีผู้ใดเอาหยังมาให้กินเนาะน้องทองขาวข่อย คืออิ่มคือนอนเสยตุ๋ยปกตินี่ ปกตินี่ได้ยินเสียงต้องมาเลยนะครับ ได้ยินเสียงนี่สิแล่นออกมาเลยนะ แต่มื้อนี้เราบ่ออกมาครับ อวยหัวอยู่วงนึงนี่ กลับหัวมามาแนมเบิ่งเฮาซื่อๆแล้วก็แล่นแล้วก็นอนอยู่หั่นนะบ่บ่ออกมาครับ ปิดกรงเลยถ้างั้นปิดกรงเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำมาเติมให้ เพราะว่าน้ำซ้ำนี่นี่บ่ฮอดเช้าครับ นี่น้ำซ้ำนี่บ่ฮอดเช้าครับหมด หนึ่งละ น้องกินนะครับสองละมัน มันหยดออก มันซึมออก แหมเล่นโตเล่นโต ไปเอาน้ำมาให้เพิ่นครับ เอาน้ำมาเพิ่นกินแล้ว เล่นโตนะ มื้อเช้านี่หมดได้นี่หญ้าแห้งนี่นี่อันนี้หมดได้ครับมื้อเช้ามา ทั้งกินทั้งเคลียร์ถิ่มล่ะ สิเหียกองยุนพูนอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ากินหลายกว่านะครับ ส่วนใหญ่สิกินหลาย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้โอ้โอ้ แต่ละโต กินอาหารแล้วบัดนี้ทาทาเฟืองครับ เพิ่นทาเฟืองครับ ได้ที่มาย่อ หั่งกระต่ายซอย ตัดงาวงวงออก อ่ะ เคลียร์แล้วเรียบร้อยครับ เหลือแต่คนยก ก้งเขา ไปไหวซอยนะครับ ยกคนละฝั่ง สองคน ทีมงานรถตู้กำลังจะเดินทางครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาน้องตูลูครับ ไปหาอาหารตูลูนะครับ แล้วก็เอาเฟืองมาให้สองท่องครับ สำหรับค่ำนี้นะครับ ภารกิจ น้องๆกะ ประมาณนี้ครับ ส่วน ไอ้มาลัย ทิปนะครับ ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฝาก บ่าวโทนให้น้องหญิงกะ เดี๋ยว รอ มอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ ยังไม่ได้ไปเบิกเงินนะครับ <laughs> เงินสดให้เพิ่นไปสองสามมื้อว่าหันหมดเลยขอรอครับพี่น้อง คือจะให้เป็นเป็นเงินสดนะครับ ให้เป็นเงินสด เพราะว่า ให้เพิ่นไป เฮ็ด มาลัยนะครับ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ตามรายชื่อ ที่สนับสนุนนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบ หรือว่าพ่อฮักแม่ฮัก จากจังหวัดใดอย่างสี่นะครับ เพิ่นก็จะ ระบุมานะครับ ส่วนมื้ออื่น สิไปวัดบัญจานครับพี่น้อง เพราะว่ามี หลายท่าน บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนมานะครับ บ่ว่าจะเป็นเหรียญบ่ว่าจะเป็นผ้ายัน แหวนกำไล หลายๆรุ่นนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน ได้ บูชามานะครับ บ่าวโทนก็จะไปมื้ออื่น ไปแต่เช้าครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายบ่ไหวครับ ฮ้อน ฮ้อนมาก ฮ้อนแห้งนะครับ ฮ้อนแห้งถึงแห้งที่สุดนะครับ ช่วงนี้ ต้องไปตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงครับ เพื่อที่จะกลับมาแล้ว จัดส่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ โอ้ยหน้าไข่ขึ้นนะเฮ้าน่ะ รู้สึกว่าเราจะหน้าไข่ขึ้นนะตูหลูหืม หืม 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 หืมมาแล้วเพื่อแล้วเพื่อแล้ว อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน รถตู้ทีมงานน้องอิงครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านนำเด้อครับ ฝากสนับสนุนครับ ฝากเบิ่งโฆษณา เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะครับเนาะ การดูโฆษณาไม่ข้ามไม่กดข้ามโฆษณานี่ซ้ำเป็นมาลัยออนไลน์นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โอนเป็นเงินมากอะซ้ำกันกับให้ ไอ้ ทีมงานมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนีสักก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับอ๋อกิ่งแล้วกิ่งแล้ว กิ่งแล้วอ่าอ่าสวัสดีครับ อืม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 เบิ่งเล็บเจ้าของแหน่แหลมปันว่าอีหยังนี่